ทุกคนเมื่อนี้ผัดหมูใส่ฟักทองนะคะ แล้วก็แครอท ปาปริก้า หอมหัวใหญ่นะคะทุกคน อันนี้จานพ่อใหญ่นะคะทุกคน อันนี้จานข่อยค่ะ
สวัสดีครับ FC.
โอเค Smaka.
Now we're gonna have a nana pyttipanna.
<laughs> มื้อนี้ผัดหมูใส่
Vegetable, pork, rice.
ใส่ฟักทองนั่นแหละค่ะทุกคนแซ่บแซ่บมาค่ะบาดเนี่ยมา
แซ่บแซ่บ Good.
Delicious is แซ่บแซ่บ
Ja.
เนี่ยค่ะทุกคนจานข่อยนะคะ
En onion.
โอเค
Ingen morot.
Jo, morot också.
Mhm. Du vänta.
อ๋อ I put in the freezer, yes.
Jättefina.
ทุกคนเบิ่งดอกนี้บานละเนี่ยค่ะเมื่อ
Ja,
เมื่อวานนี่ให้เบิ่งยังบ่บานนะบานละทุกคนอันนี้เบิ่งดูเนี่ยกำลังจะ อันนี้นอเนี่ยกำลังจะออกมานะคะ ออกดอกนั่นแหละ กล้วยไม้ <laughs> มาค่ะทุกคนมาเลย อาหารแลงนะคะพออาบน้ำสระผมไหมนะคะทุกคน มาค่ะมา
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
This is new one. I don't <laughs> see. How can be like this? Jättefin. I eat the chili.
<laughs>
I feel somewhere.
Jag see the small one.
But this there and high up, you see both. But you don't have to do. Tog du alla kött nu?
Mm.
Inte? Okej.
Too much.
Det vi slutar imorgon.
Mm.
Man. Mm.
แซ่บคักแซ่บแน่ กินจนเกลี้ยง <laughs> ตอน
ครับคุณครับ sorry.
<laughs> ตอนเอาพริกก็มากินแล้วพะโซน
This is for Nana, it's chili.
<laughs> โอเค
You can put back.
<laughs> Ingen fara.
<laughs>
โอเค
So now
โอเค you can go.
You're gonna talk a little bit
อ๋อ
about what? It's winter, dark, see the moon and it coming up.
อ่าโอเคเขาว่า upstairs.
Såna.
Nej, inte så,
Nej.
inte the white one.
Bara små runda.
Ja. อืม โอเค
Okej.
ค่ะวันนี้เขาก็มาคุยกันทักทายกันก่อนนอนคือเก่านะคะ ก่อนอื่นข่อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอก แล้วก็เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ค่ะเมื่อนี้ข่อยจะมาบอกทุกคนนะคะมี FC น่ะถามว่าต้นน่ะกล้วยไม้ คือบ่เหี่ยว คือสวยแท้ บำรุงแบบใด ข้อยก็รดน้ำธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ว่าบางครั้งข้อยก็จะใส่น้ำซาวข้าวนำนะคะทุกคน เอามาหด บางครั้งข้อยก็เอาผสมกับน้ำตาลนะคะทุกคน เอาน้ำตาลใส่ บางครั้งก็ยามเวลาที่ข้อยได้เรดบูลนะคะ อิหยังกระทิงแดงนะคะ มา กระทิงแดงเวลากระป๋องมันชำรุดจั่งซี้ หมายถึงว่ามันบุ้มมันหยังสิบ่ได้ขายนะคะ ข้อยก็เอามาผสมกับน้ำมวกนะคะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำตาลนำนะคะ แล้วทีนี้ข้อยก็จะเอาอันนี้นะคะทุกคน นี่แหละ เอาแบบจั่งซี้นะคะ แช่ลงให้มันท่วมนะคะ ให้มันท่วม หรือจะเอาหดแบบนี้นะคะทุกคน นั่นแหละ ข้อยก็จะเฮ็ดแบบนี้ประมาณอาทิตย์ละเทื่อนะคะ นอกนั้นก็จะหดน้ำซื่อๆ นะคะ หดน้ำเปล่านะคะทุกคน นั่นแหละ น้ำซาวข้าวน่ะมีวิตามินนะคะ มีวิตามินเฮ็ดให้ต้นกล้วยไม้น่ะงาม แล้วก็ออกดอกโดนนะคะทุกคน นั่นแหละ แล้วก็ผสมน้ำตาลนะคะ บ้านเฮาน่ะอาจจะใส่เอ็ม 150 นะคะ เอาใส่แค่ฝาเดียว อย่าใส่หลายนะคะทุกคน แล้วก็เอามาผสมน้ำมวก น้ำซาวข้าวเฮานี่แหละค่ะ นั่นแหละค่ะ ข้อยเอามาจากที่ทำงาน บางครั้งน่ะ ต้นเหี่ยวๆ ที่เขาเอาถิ่มนะคะทุกคน ข้อยเอามาแช่ เอามาใส่น้ำที่ข้อยเฮ็ดนี่ ก็เป็นดอก ก็สดชื่น แบบว่าก็ชื่นขึ้น บ่เหี่ยวนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ใส่แบบนี้นะคะ ลองเบิ่งนะคะทุกคน นั่นแหละ ถ้าอยากให้มันน่ะ แบบว่านั่นโดน เอาแช่แบบนี้ เอาใส่กระคุนะคะทุกคน อันนี้ข้อยเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งซื่อๆ นะคะ เอาให้มันท่วมนะคะ ประมาณ 10 นาที 15 นาทีจั่งซี้นะคะ แล้วทีนี้เปลือกไม้ที่เฮาสอดใส่ในนี่นะคะทุกคน มันก็จะชุ่ม เปลือกไม้ที่เฮาเอาใส่นี่นะคะทุกคน ข้อยก็จะใส่เปลือกไม้นำนะคะ ให้อันนี้ชุ่มนะคะ นั่นแหละ แล้วรากมันก็จะชุ่มไปนำนะคะ นี่แหละค่ะ คือเคล็ดลับของข้อยที่ข้อยหดดอกกล้วยไม้อยู่นี่นะคะ แต่ว่าข้อยบ่ได้เฮ็ดทุกมื้อเด้อค่ะทุกคน ข้อยเฮ็ดประมาณอาทิตย์ละครั้ง หรือบางครั้งก็ 2 อาทิตย์ต่อครั้งนะคะ <laughs> เพราะว่าข้อยขี้คร้านนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ นะคะ นอกนั้นก็จะหดน้ำเปล่านะคะ ค่ะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งมี FC ถามนะคะว่าอัปเดตเรื่องที่ทำงานให้ฟังแหน่ ได้เถ้าแก่ใหม่มาเป็นจั่งใดนะคะ ก็ดีนะคะ เถ้าแก่ใหม่ก็ใจดี อาหารหมดอายุ หมากไม้ผลไม้ก็ให้เอากลับบ้านได้คือเถ้าแก่เก่านั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็เป็นคนหนุ่มไฟแรงนะคะทุกคน เพิ่นก็เฮ็ดงานนะ บางมื้อเข้างาน 6 โมงเช้าเลิก 2 ทุ่มนะคะ <laughs> นั่นแหละ เพราะว่าเพิ่นน่ะมาจัดระบบในร้านใหม่เลยค่ะทุกคน แล้วก็ประชุมพนักงานทุกอาทิตย์นะคะ ก็อยู่ในระบบที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็พนักงานก็รู้สึกว่ากระตือรือร้นกว่าเก่านะคะ เพราะว่าเพิ่นน่ะทำงานเต็มเวลานะคะ เถ้าแก่คนเก่าเพิ่นก็บ่ได้มาทำงานทุกมื้อนะคะ เพิ่นก็มาวันจันทร์ครึ่งมื้อ แล้วก็วันพฤหัสก็ครึ่งมื้อจั่งซี้นะคะ พนักงานก็เลยพากันอู้ แล้วก็บ่ค่อยมีผู้ใดซอยข้อยเรื่องการทำความสะอาดนะคะ แล้วข้อยเฮ็ดงานในครัว งานในครัวมันก็เป็นงานจุกจิกนะคะทุกคน ออเดอร์ลูกค้าก็เยอะจั่งซี้นะคะ ข้อยก็ต้องแล่นหน้าแล่นหลังให้ว่าเมื่อยกว่าทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าพอเถ้าแก่ใหม่มาก็รู้สึกว่าเพิ่นก็จะให้ซอยกันทำความสะอาดนะคะ บ่แม่นว่าให้รอข้อยจั่งซี้นะคะ แต่ว่าข้อยก็ถ้าข้อยยังมีเวลาจากการแบบว่าทำงานในครัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว อิหยังเพอร์เฟกต์เรียบร้อยสมบูรณ์แล้วจั่งซี้ จึงค่อยออกมาเติมของนะคะทุกคน ก็โอเคอยู่ค่ะ นั่นแหละ ก็ใจดีนะคะ ค่ะ ก็สรุปว่าเถ้าแก่ใหม่น่ะก็ใจดีบ่แพ้กับเถ้าแก่เก่านะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะทุกคน ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย